เออได้โอเค สวัสดีครับผม Sleepy Fox วันนี้เราอยู่ในเกม Teardown มันก่อยนะมันดูแบบก่อยๆแบบไม่ค่อยร่าเริงเลยวันเนี้ยช่างมันแล้วกันวันนี้โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับ อยู่ใน part ที่ 4 ของที่เกม Teardown นะครับผม ขออภัยครับไม่ได้อัดคลิปนาน คนที่รออยู่ขออภัยด้วยมาแล้วนะจ๊ะมาแล้วมาแล้ว ซึ่งเหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็ไม่ใช่หรอกครับ ขี้เกียจ ครับแค่นั้นแหละผมขี้เกียจผมลืมแล้วด้วยว่า part ที่แล้วผมได้อะไรมาบ้าง part ที่แล้วเราได้อุปกรณ์มาใหม่ประมาณ2ชิ้นนะฮะ2ชิ้นนั่นก็คือมี pipe bomb กับ plank ซึ่ง pipe bomb เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะได้ใช้ แล้ว plank ก็น่าจะได้ใช้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคเราไปต่อที่ภารกิจกันเลยดีกว่า ซึ่งก็จะมี quest หลักกับ quest รองเช่นกัน ของคุณตำรวจที่วานให้เราไป ช่วยเลยนะเขาเรียกว่าช่วยเก็บรวบรวมหลักฐานแล้วกัน ในการที่จะแบบเหมือนเขาจับกุมไอ้เจ้า ไอ้ลอเรนซ์ลีเนี่ยน่าจะใช่นะน่าแบบเขาจับกุมไอ้ลอเรนซ์ลีให้เราไปรวบรวมหลักฐานอะไรพวกเนี้ยซึ่งไอ้ quest หลักเนี่ยคุณตำรวจก็ใช่เราไปเอาเจ้า GPS ที่จะใช้ติดตามพวกสินค้าอะไรพวกเนี้ยที่ลอเรนซ์ลีมันจะขนส่งนะซึ่ง quest รองก็จำไอ้เจ้าที่เราไปเอาคอมพิวเตอร์ของไอ้ลอเรนซ์ลีได้ไหมฮะไอตอนประมาณ part แรกเลยมั้งซึ่งไอ้คอมพิวเตอร์นั้นน่ะคุณตำรวจก็บอกว่ามันไม่ค่อยได้ข้อมูลอะไรเท่าไหร่เกี่ยวกับ BT คุณตำรวจเนี่ยจะให้เราไปเอาข้อมูลที่มันอยู่ในเซฟในตู้เซฟนะครับซึ่งอันนี้ก็ quest รองจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ซึ่งคิดว่าผมทำไหมผมทำครับ ผมอยากได้ตังค์ <laughs> บูลี chemical โอ้แล้วกลับมาโอ้โห objective กี่อันเนี่ย1 2 3 4 5อัน กลับมาแล้วคิดถึงจังเลยที่นี่ไหนดู objective เราเซเรามีอะไร oh my god มี security มีอะไรบ้าง มี fire alarm อย่าทำไฟไหม้เยอะเกินไป แล้วก็ wire alarm box ถ้าเกิดเราไปเก็บ objective ได้หนึ่งอัน มันก็จะแจ้งเตือนให้ security มาจับเราภายใน 60 วินาที เอาอีกแย่ต้องมานั่งวางแผนอีกแกเฮ้ย แต่ไม่เป็นไรแบบนี้เราเคยผ่านไปแล้วนี่ ใช่ปะล่ะ เราเคยเจาะทะลุกำแพงเนี่ยเราก็เจาะแบบเดิมเลยเฮ้ย quest หลักมีอันเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็มี quest หลักจริงๆเราเก็บออกได้เลยนะ quest หลักเนี่ยเก็บปุ๊บออกปั๊บในเมื่อมันมี quest รองมา มันยิ่งทำ quest รองมันยิ่งได้ตังค์เยอะมันยิ่ง up ยศเร็วอ่ะ มันยิ่ง up rank เร็วอ่ะผมขอแบบ quest รองด้วยแล้วกัน อีกอย่างหนึงก็คือรู้สึกว่าไอ้พวกของที่เก็บเราได้ตังค์อ่ะเหมือนจะไม่ drop แล้วนะครับที่ผมเคยพูดไป part 2แต่ว่ามันอาจจะมีของบางชิ้นที่ผมแบบยังไม่ได้เก็บอะไรเงี้ยมาเก็บตกอะไรพวกนี้เออเนี่ยมาทีเดียวเลยเนี่ยเออดีมาทำ quest รองเนี่ยดีเออรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมเลยวะ โอ้ยเปิดได้โอ้ อุ้ย อ๋อไม่มีอะไรโอเค รู้สึกว่า รู้สึกผมจะสำรวจเยอะเกินไปจนทำให้แบบ เอ๊ะนี่ไง จนสำรวจแบบอุ้ยดี เอามาเลย100 ดอล รู้สึกว่าคลิป สำรวจผมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะกินเวลาในคลิปมากเกินไปนะครับจนแบบ คลิปมันยาวเกินจนแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะบางทีคนแบบผมก็คนก็อยากเข้ามาดูผมทำภารกิจใช่ปะล่ะว่าผมแบบมีวิธีแก้ไขปัญหาอะไรไงแต่ผมมานั่งสำรวจเงี้ย น่าเบื่อใช่ปะล่ะเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ยยังพูดแต่ผมอยากได้ตังค์ไงไม่ใช่เลยหรอกผมอยากได้ตังค์ไงแล้วอย่างใครมีวิธีเปิดคลิปที่น่าจะเหมาะกับผมคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์เราดู objective หลักกันดีกว่ามันอยู่ในนี้นะครับก็ อี เฮ้ยจำได้ว่ามันเหมือนมันซ่อนตังไว้ในตอนแรกมันมีอีกไหมอ๋อไม่มีอุ้ย มันไม่แตกว่ะ เอ๊ะทีวีใครเปิด แล้วก็ไม่ปิดเสียดายไฟเอ๊ะ แล้วนี่อะไรห้องน้ำอ่ะ ไม่ได้ว่ะ ของแบบนี้มันต้องเล่นทุก part มีอะไรหรือเปล่าห้องนี้ไม่น่ามีอะไรนะไม่มีโอเคไม่มีแต่ว่าประเด็นคือมันอยู่ในเซฟนี่แหละเอายังไงดีวะเนี่ย โอ้โหแล้วเซฟหนักปะหนักด้วยหนักซะด้วยโอเค งั้นหนักคืออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงดีเลยเนี่ยเราก็ใช้อันนี้เลยเนี่ย เราไปจอดรออยู่ใต้แบบใต้ตึกใช่ปะแล้วเราก็พังพื้นนะให้เซฟมันร่วงลงมาใส่แบบรถบรรทุกพอดีอะเนี่ยความคิดเนี่ยสุดยอดเนี่ยมาถึงก็แบบบรรเจิดเลยปะนะซึ่งมันอยู่ประมาณตรงไหนนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงเราก็แบบผมต้องการที่จะพังกำแพงตรงนี้เพื่อให้มัน เขาเรียกว่าไงอะมีพื้นที่ในการรถเข้าไปโดยแบบไม่ต้องชนอะไรเยอะเนี่ยผมจะลองทดสอบไปบอมเลยกันอี โอ้ใช้ได้อยู่ด้วยแกเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ย ทำไมมันไม่พังวะ โอ้ย เฮ้ยโอ้โหฉันอยากได้อิฐก้อนนี้ไปสร้างบ้านจังเลยแข็งแรงถึกทนเหลือเกินเนี่ยเราก็ไปจอดรอไว้เลยเนี่ย เราพังตึกของข้างบนลงมาใช่ไหมเนี่ยหล่นใส่พอดีเนี่ย ให้เอาเซฟเนี่ยไปที่เรือนะครับเอาเซฟไปไว้ที่เรือนะครับเพราะว่าคุณตำรวจต้องการแต่เอกสารอะไรในนั้นนะเพื่อไปใช้ในการสืบสวนคดีต่อเพื่อแลกกับที่กับว่าเราจะได้ไม่ต้องไปโดนข้อหา พังบ้านเพื่อให้ เจ้ากอร์ดอนมันสร้างห้างอะไรของมันก็ไม่รู้นะถ้าเกิดมันหล่นไปใส่รถ เลยสายมันจะขาดเลยปะ ไม่รู้ว่าสายมันจะขาดเปล่าอ่ะอุ้ย โอ้ my god ได้ไหมเฮ้ย ผมว่าได้ปะล่ะ ได้ไหม เอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคงั้นเราเหลือไปแค่นี้ก็แล้วกัน <laughs> เหลือไปแค่นี้แบบมาถึงเก็บไอ้ objective รองเสร็จใช่ปุ๊ใช่ปุ๊ใช่ปุ๊พอเราเก็บ objective รองเสร็จใช่ป่ะทีเนี้ยเราวิ่งมาปุ๊บเนี่ยเราก็มาทุบอันนี้เลยทุบไปปุ๊บขึ้นรถเนี่ยออกไปที่เรือเนี่ยพอดีแบบสุดยอดคิดไปแล้ว อ้าวเราต้องเก็บจากไก่มาก่อนแล้วก็มาใกล้ไก่เรามาใกล้เพราะว่าเราจะต้องวิ่งมาเราก็ต้องมาขับรถตรงนี้ซึ่งรถตรงเนี้ยเราต้องทำเป็นอย่างสุดท้ายเพราะว่ามันน่าจะใช้เวลาสักใหญ่ๆเลยแหละเราไปเก็บอันนี้ก่อนเลยเราก็มานี่มานี่แล้วก็เราข้ามไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรอะสะพานเหรอเราก็มาเก็บนี่ เราจะเข้าไปเอายังไง ในเมื่อเราไม่รับทำลายเราก็แบบไหนๆก็ซื้อไปแล้วเอาไปเลย โอ้เอา เอาไปเอาไปเอาไป เอ้ยมันแรงนะแต่อยากให้มันแรงกว่านี้จังเลยอะแบบมีระเบิดนิวเคลียร์ไหมลงตู้มหายมันเลยประมาณนี้แล้วกัน โอ้นี่ไงเก็บได้เลยเก็บได้เลยใช่ใช่แล้วเราเก็บปุ๊บเราเก็บปุ๊บวิ่งมานี่ ทีนี้เป้าหมายต่อไปคือนี้ครับเราต่อไปนี้ ซึ่งแล้วตรงนี้เป็นแม่น้ำเราต้องวิ่งมาเราต้องข้ามน้ำได้เลยซึ่งก็ ต้องมีอะไรมาทำเป็นสะพานแล้วสินะ โอ้ ผมว่าผมเห็นสะพานผมแล้ว อันนี้เลยอันนี้นี่แหละ ผมว่าได้ แหว่งไปแล้วเรียบร้อยสะพานฉันเอ้ยมาแล้ว ได้ไหม ได้แหละเนาะเนี่ยเป็นสะพานได้ได้ มันได้ก็คือได้เข้าใจปะโอ้อยู่ same level same คือเหมือน same level as player แสดงมันอยู่ระดับเดียวกับเราแสดงมันอยู่ชั้นหนึ่งซึ่งก็อยู่ตรงนี้นี่ไง อันนี้ above ไปเยอะอันนี้อยู่ชั้น2อยู่เหนือเราครับอยู่ above above คือเหนือเราอาจจะอยู่ชั้น2เพราะว่าตึกส่วนใหญ่อันนี้มันจะมีมากกว่า1ชั้นอยู่แล้วเราเก็บอันนู้นปุ๊บเราวิ่งมาข้ามสะพาน <laughs> ข้ามสะพานรถบรรทุกของเรากระโดดมานี่ปุ๊บเราวิ่งมาเก็บอันนี้เลยเก็บอันนี้เลยเราเก็บใช่ไหม มา เราวิ่งมาปุ๊บข้ามสะพานมาปุ๊บเก็บอันนี้เสร็จปุ๊บทีนี้เราต้องไปเก็บอยู่ที่ชั้น2ก็คือตรงนี้ ตรงนี้เราก็ขึ้นบันไดมาเลยเนี่ยขึ้นบันไดมาเลยขึ้นบันไดมาเลยปุ๊บ เราจะเปิดประตูแล้วกระโดดเข้าไปหรือว่าจะ ไม่ผมว่าช้าไป อย่างผมอ่ะมันต้องพังเข้าไปอยู่แล้วตอนนี้มันเป็นโอ้ นี่ไงใช้ค้อนทุบมาปุ๊บเรากระโดดมานี่ปั๊บมันอยู่ตรงนี้ไง นี่ save เลย เข้าไปเนี่ย เนี่ยเราอุ้ยเกือบแล้วเกือบยิง alarm แตกแล้วไปล่ะเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปข้างในก็ได้นี่เรากระโดดมาตรงนี้ใช่ไหมเราเก็บตรงเนี้ยเราเก็บตั้งแต่ตรงนี้เลยเราวิ่งออกไปเลยเนี่ยเราขึ้นหลังคาแล้วไปตึกนู้นต่อเก็บตึกนู้นเสร็จปุ๊บเรากระโดดลงมานี่ขับรถต่อโอ้โห mission นี้ชิวๆอะแล้วนี่อะไร เสาออกซิเจน เสาอากาศ เว้ยเนี่ยมันถูกวางแผนไปหมดแล้วบอกแล้วอุ้ย ฮะ Safe เหรอ นี่ safe โอ้โหอีไม่ได้แล้วว่ะ ผมว่ายากแล้ว mission นี้ชิวๆอ่ะโอ้แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าอันสุดท้ายมันเป็น safe ไงแล้วเป็น safe แล้วมันหนัก เราเอาขนย้ายลำบาก ผมว่าได้แต่ว่าต้องเคลียร์ทางก่อนว่ะ ต้องเคลียร์ทางเยอะเลยแหละ หาเรื่องยุ่งยากให้เยอะเนี่ยอะ เราจะไม่ทำผิดพลาดแบบครั้งที่สองก็คือแบบตรงนี้ผมว่าเวลายังไงมันทันอยู่แล้วแต่มันติดอยู่ว่ามันเป็น safe เนี่ยแหละมันจะทัน มันจะไปยังไงอ่ะผมจะลองให้มันหล่นมาที่ในตรงที่ตักผมนะเอ้าพอดีเลย เพื่อความแน่นหนาเราเอาไม้อ่ะไปต่อไว้เว้ยไม้ไปต่อไว้เอาเราก็มาติดกับเจ้า เนี่ยติดไปเลยเนี่ยพอผมเก็บไล่เก็บไอ้พวกนู้นมาเสร็จใช่ไหมเก็บมาปุ๊บผมจะขับรถคันนี้ออกไปและไปไว้ที่เรือโดยทันทีเสร็จปุ๊บผมก็ต้องวิ่งกลับมา ซึ่งอาจจะไม่ทันว่ะ อาจจะไม่ทันเราอาจจะต้องมีรถอีกคันหนึ่งในการขับกลับมาเพื่อมาเอา safe อีกอันหนึ่ง อาจจะต้องใช้เทคนิคเดียวกับที่เราไปขโมยรถบ้านกอร์ดอน คันนี้ได้ไหมมันจะช้าไปปะ แต่ผมว่าไม่ทันว่ะ มันจะอ้อมกว่าจะอะไรเนี่ยโอเค ผมว่าผมจะลองละ โอเคไปเลย1 2 3ไป แล้วก็ลากมาเลยครับลากมาเลย เรื่อมาเลย mission นี้ชิวๆอ่ะ เนี่ย เนี่ยอยู่แน่นอน ไป ส่ง ปักเก็บเราขึ้นมาได้ต่อขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บทำไงขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บเรากระโดดมาตรงนี้เราแหงนหน้าไปเก็บมาเรียบร้อยเรากระโดดขึ้นตรงนี้เลยแล้วก็ไปที่เจ้ารถคันนี้เลยละกันเราได้รถคันไหนเราเอาคันนั้นก่อนละกันไปครับไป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  ไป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  มันหรือเปล่าผมไม่รู้ครับผมไม่ขึ้นรถแล้วผมว่าไม่ทันโอ้ไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเบื่อ เราไม่ได้ครับเราต้องห้ามย่อท้อเราต้องห้ามยอมแพ้กับอุปสรรคต่างๆทุกอย่างมันต้องมีทางออกเราก็เลี้ยวขวามันไปละแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นอันที่3เราแหงนหน้าก็ไปเก็บแล้วก็วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเราก็โดดขึ้นหลังคาเสร็จปุ๊บเราขึ้นรถคันนี้แล้วก็ถอยไปเลยครับถอยยาวอย่าให้โลกรู้ว่าเราช้าอย่าให้โลกรู้ว่าเราช้าโอ้โหตรงต้นไม้ใสหมดครับจังหวะนี้เดินไปครับมันไม่ใช่เดินไปขับรถวิ่งไปขับวิ่งไป ไม่ทันว่ะมันต้องทำให้2 safe มันอยู่ในรถคันเดียวกันให้ได้เว้ยเนี่ยขับมาก็แบบเกือบ10วิแล้วอ่ะใช่ป่ะ จริงๆอ่ะผมไม่ควรเอารถคันนี้มาเว้ย โอเคติดไว้ติดไว้ติดรถไว้ติดรถไว้ ติดไว้ ครั้งนี้ต้องได้ครั้งนี้ต้องได้แล้วไหมอ่ะ ครั้งนี้มันต้องได้แล้วป่ะ หนึ่งที เสร็จปุ๊บเรามาจอดตรงนี้เสร็จปั๊บเราทำไงเราพังลงเสร็จปุ๊บเราขับรถออกเลยเราค่อยๆขับออกเราต้องค่อยขับเราต้องค่อยๆขับเราต้องใจเย็นๆใจเย็นๆเวลาเหลืออีกตั้ง20อ๋อแต่ safe ล่วงลงมาให้เอาดีเหมือนกันไม่ต้องลงรถดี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  ดีเราค่อยๆขับที่เหลือเราต้องค่อยๆขับ แหวนมากจากวันนี้ ต้องทันแล้วป้า ต้องทันแล้วป้า10 วิ 9 วิ 8 วิ 6 วิเอ้ย6 วิอะไรนะ7 วิ6แล้วก็4 3ตัวโหลดเลย โอ้เอาจริงมันก็มันโดนจับเลยเว้ยเมื่อกี้เนี่ยฮอมันบินตามเราสบายๆเนี่ยมันได้ตังค์มาเท่าไหร่เราอัปเกรดอุปกรณ์กันเลยดีกว่าป่ะ ว่าเราใช้เยอะกว่ามากกว่า pipe bomb อีกเราเข้าไปเลย แล้วก็ระยะไม่เท่าไหร่เราเอา damage ไหม damage เราเอา damage ดีกว่าไปนี่ damage up ไปเลยแน่นๆ quest หลักคุณตำรวจเขาบอกว่าให้เราไปเอา GPS ในเรือเหรออ่ะช่างมันแล้วกันเราว่าเราเอาเป็นว่าเราไปเอา GPS นั่นกันแล้วกันโอ้ ตอนเย็นแสงสีแบบนี้ แหม่ มันช่างสวยจริงๆเลย แต่ผมชอบบรรยากาศหิมะมากกว่าว่ะ Wire Alarm Box โอ้โหเก็บของ แล้วก็ต้องวางแผนเคลียร์ทาง โอ้โห objective หลักเรามีโอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้เราต้องแค่วิ่งเก็บใช่ไหมอันนี้แค่วิ่งเก็บเหรอหรือว่าต้องเอาไปทั้งเรือเลย น่าจะแค่วิ่งเก็บก็พอนะ เดี๋ยวสำรวจทุกอันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดแบบเมื่อกี้ที่แบบมันเป็น safe เงี้ย นี่ไงเนี่ยกดเก็บได้เลย กดเก็บเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราไป เราต้องเก็บจากบนบกก่อนดีกว่า ไม่มีตังค์ drop ให้เราละเสียดายจังเบย จะเอ๋ตัวเองเนี่ยเมื่อมันไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้วอะ แย่แย่จุงเลย แสดงว่าต้องแบบไปโผล่ map ใหม่เหรอมันถึงจะแบบมีอะไรให้เราเงี้ย อ๋อนี่ไงเก็บได้นี่หว่า อยู่ดี FPS ผมก็เรื่องล่วงอยู่เหลืออยู่30เป็นไรวะเนี่ย โอเคเรากลับมาละกิไปแก้อะไรมานิดๆหน่อยๆแก้กราฟิกเกมนิดๆหน่อยๆวันนั้น ถอยไปครับถอยไปอู้ ได้ไหม ได้ไหม ลงไป นี่ไงได้ เรามา standby บนเลยใช่ไหมเราก็แบบกระโดดลงเรือลำนี้แล้วก็ไปแล้วก็แบบเก็บแล้วไปเลยไง เก็บเสร็จปุ๊บเราขับมานี่ขับต้องขับมาตรงนี้ แล้วก็มาเก็บอันนี้ โอเคอาจจะได้ โอ้แบบนี้อาจจะ easy ก็ได้ไม่เหมือนแบบที่แล้วใช่ปะล่ะ เนี่ยเราแบบเราผ่านแบบศึกหนักแบบ warm สมองมาแล้วไงจริงๆไอ้แบบเมื่อกี้นี่มันก็ควรง่ายแหละแต่ผมทำให้มันยากเอง คืออันนี้ เก็บ เสร็จปุ๊บมาเก็บอันนี้ขับเรือยาวไปนู่นเลยเรามาบ้านหลังนี้โอเค นี่รอไว้เลย อุ้ยโอ้ตกใจอะไรวะเนี่ยพังไว้เองแท้ๆเจออะไรก็ไม่รู้โอ้ตายตายโอ้ใจจะวายเนี่ยเปิดรั้วไว้เนี่ยแหงนหน้าไปเก็บ เนี่ยเนี่ยเปิดรั้วไว้แหงนหน้าเก็บชิวๆเสร็จปุ๊บเราอ้อมมา โอ้ถ้าอ้อมไม่ได้เราต้องเอารถให้มันใกล้ที่สุดเพื่อเราจะได้ให้วิ่งน้อยที่สุดผมจะเอา รถหนึ่งคันไปรอตรงนี้เพื่อที่จะได้ขับมาตรงนี้โอเค มาแล้วมาแล้วเอาสะพานลงหน่อยครับ เร็วครับเร็วครับรีบครับเร็วๆครับยกล้อเลยได้ปะเอา นี่ไงทะลุเข้าไปเลย อ๋อนี่ไงอยู่บนเรือ ไปเรามาลองกันเลยดีกว่า ช่วงนี้ผมคิดมุกไม่ค่อยออกว่ะจริงๆคลิปมันดูก่อยๆมากเลยอะแต่ผมก็ไม่ใช่คนที่แบบมีพลังเยอะขนาดนั้น <laughs> ทำไงดีอะทำไงดีคุณ อยากเอาเนี้ยคอมเมนต์ไหมแบบอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอแบบ ไม่ต้องเกมแพงมากก็ได้นะหรือว่าเกมฟรีก็ดีหรือไม่ก็มีแบบคอนเทนต์อะไรที่แบบน่าสนใจอะเสนอหน่อยได้ไหมอะ อุ๊ยตอนนี้ผมปวดขี้ด้วยเนี่ยไป1 2 3ไป วาบเก็บไปอ๋อลงไว้แล้วครับอ๋อนอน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 เดี๋ยวไม่มีใครตามเราทันเด็ดขาดจะบอกไหน เราจะแว้นมา อ๋อนอนนอนแก เอาติดติดติดทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยแหงนหน้าเก็บไปหนึ่งทีไปแล้วก็ไปต่อเลยขับยาวๆจ้าอาจจะทันก็ได้นะแต่ผมเร่งสุดๆแล้วอะทำไมมันได้แค่นี้วะเนี่ยโอ้ย27 วิ โอ้โหหนึ่งดอกไป ไม่ทัน bye bye เฮลิคอปเตอร์มาจับผมเลยแป๊บหนึ่งอะคุณผู้ชมขออนุญาตไปขี้ก่อนเดี๋ยวมา แล้วผมบอกทำไมวะนะในโรงเก็บอันนี้มันก็เป็นเรือเหมือนกันนะผมก็เอาลงน้ำไปให้หมดเลยดิ ยากอะไรวะ เนี่ยชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากไง มันไม่มีเครื่องยนต์นี่หว่า เหมือนเรือบางลำแค่นี้ ลากมาไว้แค่ตรงนี้ เนี่ยเราก็เก็บทีเดียวเลย3อันจริงๆเรือลำนั้นก็ทำได้แล้วนะแล้วเอาแค่เอามาไว้ตรงนี้ที่เดียวกันอะแล้วก็เก็บปุ๊บสามอันแล้วก็ไปเก็บอันนี้แล้วขับรถออกโอ้โหโอ้โหโอ้โหสมองโอ้โห ช่างมันมันทำไปแล้ว อ่ะเก็บไป ในเมื่อทำมาแล้วก็ทำไม่สุด โอ้ชีวิต อย่าลอกเลียนแบบนะครับ อย่าทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากห้ามลอกเลียนแบบ เนี่ยแค่ขับเรืออ๋อ เรือไอ้นี่เรือไอ้นี่ลำนี้มันติดไอ้นี่อยู่นี่ว่าใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยน่าจะทำถูกแล้วแหละน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในที่ตอนนี้ที่ผมคิดได้ แล้วก็ขับรถออกไปโดยที่ฮอก็ยังจ้องเราอยู่แต่เราก็ไม่โดนจับเป็นไงล่ะโคตรเท่ กลับมาแล้วอุ๊ย You reach a new rank new to have been delivery ไหนดูซิมันเป็นอะไรของที่มาส่งอะอะไรหนออุ้ย อะไร การ อุ้ย กันปืนพกปืนพกเรามีช็อตกันอยู่แล้วอะปืนพกมันดีไหมอะแรงไหม โอ้โห เอามาทำไมเอา ก่อนมันวูทักเรามาทำไมอะ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ว่าไอเลียมันรู้เรื่องรถแล้วแล้วมันก็ over react ก็คือแสดง ปฏิกิริยาที่แบบว่าเกินเลยไปก็คือแบบเหมือนโมโหขีดสุดอะไรอย่างงี้ป่ะฉันจะเพิ่งช่วยชีวิต เจ้ารถสองคันนั้นไปและเขาก็มาทำลายทรัพย์สินของฉันเชื่อไหมล่ะ แต่ดีนะว่าฉันมีประกันเอาไว้อ่ะ ดีโชคดีไป แต่ฉันเองแหละที่ไปทำและฉันก็คิดหาวิธีเอาคืนเขาได้แล้วล่ะเห็นหอคอยนี่ไหมไอหอคอยเนี่ยปู่ของเขาอ่ะมันสร้างขึ้นมากับมือเลยนะ มันเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวของมันเลยล่ะนายพอจะช่วยทำให้หอคอยเนี่ยมันเล็กลงหน่อยได้ไหมจะบอกให้กูไปทำลายก็บอกว่าเถอะแต่ว่า part นี้เราต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าพลังงานผมน้อยมากคลิปมันก่อยมากถ้าเกิดผมอัดต่อมันจะกลายเป็นคลิปแบบเงียบๆอย่างกับป่าช้า ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอาไว้ต่อกันใหม่ part หน้ากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวสัญญาว่าจะให้มีพลังงานเยอะกว่านี้ในการเล่นเกมเยอะกว่านี้ทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันอ่ะแล้วเตียงยังไม่ได้เอาเข้าไป โอเคเดี๋ยวเอาไว้วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเอาไว้เจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เชื่อมันเข้าได้เว้ย ผมจะเอาเข้าไปให้